วันนี้ก็นำรถนะครับมาเข้าศูนย์บริการของตัว GPX ซึ่งเป็นศูนย์บริการโดยตรงของยี่ห้อรถนี้นะครับ เครื่องมืออุปกรณ์ก็จะได้มาตรฐานตามระดับของศูนย์นะครับ แล้วจะให้ดูระบบน้ำหล่อเย็นนะครับที่เห็นนี่นะครับ ท่อนี้นะครับจริงๆมันโยงผิดไปโยงไปทางนู้นนะฮะจริงๆมันต้องไปด้านบังโคลนหลังนะฮะแล้วก็ทางช่างที่ศูนย์ก็ทำการแก้ไขให้โดยการโยงไปที่บังโคลนหลังนะครับมันจะได้เป็นไหลออกด้านหลังนะฮะโดยที่ระดับน้ำของน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องอยู่ที่ขีดสีเหลืองๆนะฮะเดี๋ยวผมปรับแสงนิดนึงนี่นะครับที่นิ้วผมชี้ตอนนี้นะเนี่ยครับแม็กมินแต่คราวนี้ไปเติมไว้จนเต็มนะทำให้เกิดปัญหาเวลาเครื่องร้อนน้ำส่วนเกินเลยไหลออกนะครับครับเผลอแป๊บเดียวทางช่างทำการระบายน้ำมันเครื่องเก่านะครับกำลังระบายน้ำมันเครื่องออกนะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังจะเปิดในส่วนของตัวกรองนะฮะกรองอากาศครับ มีเครื่องมือครบถ้วนนะครับทำงานรวดเร็วนี่ช่างทำแล้วก็เปิดให้เราดูเลยนะครับนี่นะครับเขอะเลยนะตรงนี้ตัวกรองผมก็โอเคก็ให้เปลี่ยนตัวใหม่เลยนะฮะชิ้นละไม่กี่บาทนะครับผมดีกว่าเราไปทำความสะอาดแต่แล้วมันก็ยังสกปรกเหมือนเดิมนะครับมันไม่เหมือนอันใหม่หรอกราคาไม่เท่าไหร่นะครับ ยอมจ่ายครับผมตัวนี้ในส่วนน้ำมันเครื่องนะครับสีก็ข้นควัก <laughs> นะครับผมก็เปิดวาล์วด้านล่างนะครับระบายทิ้งไว้นะครับผมแล้วก็ทำอย่างอื่นรอไปเลยเพราะว่าจะได้ค่อยๆออกมาให้หมดนี่มาดูใกล้ๆอันนี้ผมมาเปิดเองดูนะฮะให้ดู ก็จะเคลอะอย่างที่เห็นนี่นะครับในส่วนของกรองนะฮะทางช่างที่ศูนย์ก็จะทำการทำความสะอาดนะฮะผมแล้วก็พ่นลมนะครับผมเป่านะครับ ไล่สิ่งสกปรกนะฮะในนั้นออกให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กำลังทำการถอดตัวกรองอากาศอันเก่าออกนะครับ เพื่อจะได้นำชิ้นใหม่มาใส่ให้เรานะครับ ตัวนี้เป็นของศูนย์โดยตรงนะครับเป็นอะไหล่แท้นะฮะเป็นตัวกรอง เอามาใส่แล้วนะฮะ เครื่องมือครบถ้วนมันการทำงานก็จะรวดเร็วนะครับการเข้าที่ศูนย์นี่ข้อดีเห็นเลยก็คือเขาจะชำนาญในรถรุ่นนั้นๆซึ่งถ้าเป็นร้านด้านนอกบางทีมันจะมีจุดย่อยนิดนึงก็คือเขาต้องทำรถหลายชนิดเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีในเรื่องรายละเอียดแล้วความคล่องเนี่ยบางทีมันก็จะไม่เท่ากับศูนย์อันนี้คือตัวน้ำมันเฟืองท้ายนะครับจะใช้อยู่2ขวดเล็กที่เห็นนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ 10W40 4T นะครับ อันนั้น2ขวดเล็กนั้นเป็นของเฟืองท้ายนี่นะครับอันนี้ตัวกรองนะฮะตรงนี้ช่องเก็บกรองอากาศ นะดูช่างทำงานก็เพลินดีครับผม ตอนนี้ระบายน้ำมันเครื่องหมดแล้วนะครับผมกำลังขันน็อตปิดนะครับแล้วก็ฉีดทำความสะอาดด้วย นะครับเรียบร้อยทำเช็ดความสะอาดนะครับ อันนี้กำลังเปิดหัวน็อตข้างล่างนะครับกำลังจะระบายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ตอนนี้ สีไม่ต้องพูดถึงครับผม สียังกับสีตะกั่วเลยครับผม ออกมาเหมือนโคลน <laughs> เหมือนโคลนเหมือนตมนะฮะขี้โคลนว่างั้นเถอะ ในส่วนของด้านน้ำมันเครื่องนะฮะช่างอีกคนหนึ่งก็เริ่มทำการเติมน้ำมันเครื่องให้ใหม่แล้วนะฮะ ใช้ช่างสองคนเลยนะครับมารุมมาตุ้มก็เลยยิ่งรวดเร็ว สองขวดนี้น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ขั้นตอนการเติมน้ำมันเฟืองท้ายก็จะไม่เหมือนของน้ำมันเครื่องนะครับ นี่น้ำมันเครื่องเขาจะใช้วิธีเอากรวยนะฮะสอดเข้าไปแล้วก็เติมนะครับ อย่างที่เห็นนี่นะฮะนี่คือน้ำมันเครื่อง ส่วนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ วิธีการเติมเขาจะใช้วิธีอีกแบบหนึ่ง นี่นะครับนี่นี่นี่ผมให้ดูเขาจะใช้วิธีการคล้ายกับพ่นเข้าไปฉีดเข้าไปนะครับ เพราะช่องมันลักษณะเหมือนกับเติมแบบว่ากรอกไม่ได้นะครับ แล้วก็ช่างเขาจะใช้สลิงนะฮะสลิงดูดตัวน้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็ฉีดอัดเข้าไปนี่อย่างที่เห็นนี่นะฮะนี่คือใช้สลิงนะฮะ ใส่น้ำมันเฟืองท้ายในสลิง แล้วก็ปั๊มเข้าไปในเฟืองท้ายอย่างที่เห็นนี่นะครับ ผมใช้ทั้งหมด 2 ขวดเล็กอย่างที่เห็นนะฮะแล้วก็ทำการปิดให้เรียบร้อยนะฮะคือเราเข้าที่ศูนย์อย่างที่บอกข้อดีคือเขาจะชำนาญนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องทำรถหลายยี่ห้อหลายแบบนะครับ แล้วก็ช่างเขาดูตรงส่วนของดิสเบรกหน้านะครับผ้าเบรกมันบางแล้วนะฮะก็แนะนำว่าแล้วแต่เราว่าจะเปลี่ยนไหมนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าชีวิตผมมีค่ามากกว่าราคาของผ้าเบรกก็เปลี่ยนเลยครับผมเพราะว่าจริงๆ อันนี้คือเป็นการจะเปลี่ยนเช็คเครื่องเพื่อจะเดินทางไกลนะฮะ เตรียมตัวจะไปออกทริปอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเบรกสำคัญกับชีวิตเรามากนะครับ ยอมเปลี่ยนแน่นอน ตอนนี้ช่างก็ทำการเปลี่ยนผ้าเบรกหน้านะครับผมส่วนผ้าเบรกหลังช่างก็แจ้งนะครับว่ายังเหลือเยอะก็ไม่ได้บอกแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่างแนะนำแล้วก็เปลี่ยนเฉพาะข้างหน้า อันนี้เป็นส่วนรายละเอียดแล้วก็ราคาก็อยู่ที่ทั้งหมดเลยนะครับ ผมอยู่ที่ไม่ถึงพันนะครับ ทั้งน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้าย กรองอากาศ ผ้าเบรกนะครับ